สอนทำรูปโปรโมทสินค้า แอปพลิเคชันที่เราต้องมี Play Store Line Camera และกล้อง เรามาดูวิธีการโหลด Line Camera กัน Play Store พิมพ์หาคำว่า Line Camera แล้วกดติดตั้ง ตั้งเสร็จแล้วเข้าเมนูกล้อง เพื่อถ่ายรูปสินค้าที่เราต้องการ ถ่ายรูปจนพอใจแล้วที่คิดว่าสวยแล้วสำหรับสินค้าเราเข้าไปที่ Line Camera ไปตรงที่ลูกศรชี้ ภาพที่เราต้องการเอาไปแต่ง ว่าเลือก สามารถเปลี่ยนสีของภาพได้ ตามใจที่คุณชอบ ตรงที่ไอคอนพู่กันที่ลูกศรชี้ สามารถเลือกระดับของความเข้มหนาได้ สามารถเลือกสีได้ คุณสามารถเขียนเป็นตัวอักษรได้ แต่งรูปได้ วาดรูปได้ตามใจที่คุณชอบ ตามที่สินค้าที่คุณโปรโมท วิธีการแต่งให้รูปคุณมีมิติขึ้น สินค้าของคุณก็จะเด่นขึ้นมา ไปตรงที่ตัวทีลูกศรชี้ เพื่อเขียนอักขระข้อความที่คุณต้องการ โปรโมทสินค้าของคุณ สามารถเลือกฟอนต์อักขระภาษาไทยได้ คุณสามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่คุณต้องการ การเพิ่มมิติโดยใช้สติกเกอร์ กระเป๋ารูปหัวใจลูกศรชี้ ตรงคำว่าฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียตังค์ เพิ่มมิติของภาพของคุณด้วยสติกเกอร์ ต่อไปเพิ่มการติดต่อเพื่อรับซื้อสินค้าของคุณ เบอร์โทร เฟซบุ๊ก เข้ามาในรูปตัวทีเหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ง่ายๆด้วยมือคุณ ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างใครทำ เราสามารถทำเองได้ ขอบคุณครับที่รับชม